คงจะสร้างความตื่นตระหนกให้กับคนได้สักจำนวนหนึ่งนะครับ ที่มีความเชื่อในเรื่องอย่างนี้นะครับ แล้วก็จะเป็นลักษณะของการเตรียมตัวกันจนเกินไปนะครับ ศาสนาพุทธเนี่ย จะเป็นลักษณะของศาสนาที่เรื่องของเหตุผลนะครับ ให้คนเราเชื่อเหตุผล ไม่ใช่ตื่นตระหนกจนเกินไป ให้ตั้งสติให้มั่นเข้าไว้นะครับ ถ้ายึดหลักศาสนาเข้ามาเนี่ยก็จะทำให้จิตใจเรา นิ่งขึ้น จิตใจเราสงบลงนะครับ ก็จะนำมาช่วยในเรื่องนี้ได้ครับ ข้อแนะนำว่าการที่จะฟังข่าวต่างๆเหล่านี้เนี่ยควรจะใช้เหตุผลเป็น ตัวประกอบ อย่าเพิ่งตื่นตระหนกจนเกินไป เหมือนกับคราวที่มีข่าวน้ำท่วมมหาอุทกภัยปีที่แล้วเนี่ยนะครับ ว่าจะเข้ามาท่วมทั้งกรุงเทพมหานคร คนในกรุงเทพก็ตกใจตื่นตระหนกมีการกักตุนอาหารกันมากจนเกินไปทำให้สินค้าขาดตลาดนะครับ เพราะฉะนั้นในเรื่องนี้เนี่ยก็อยากจะให้คนติดตามข่าวติดตามอย่างมีสติ ใช้เหตุผลในการวิเคราะห์ว่ามีความเป็นไปได้ มากน้อยเพียงใดเราค่อยๆติดตามข่าวสารกันไปเรื่อยๆเป็นระยะระยะนะครับ ถ้าเกิดกรณีที่เป็นจริงเนี่ยเราก็คงจะต้องมีการเตรียมตัวในการรับมือนะครับ แต่ถ้าเหตุการณ์นี้ติดตามต่อเนื่องกันไปแล้วคิดว่ามันไม่ได้เป็นจริง ก็ถือซะว่าเป็นข่าวขำขันไป นะครับ อย่าไปเอาสาระกับมันมากนักนะครับ เพราะขณะนี้เท่าที่ผมติดตามดูเนี่ยมันก็ไม่ได้มีสิ่งบอกเหตุอะไรนะครับ ว่ามันจะมีถึงวันสิ้นโลกวันอะไรเนี่ยนะครับคำทำนายต่างๆที่มากันเยอะแยะไปหมดไม่ว่าจะเป็นของเด็กชายปลาบูหรืออะไรเนี่ยก็พิสูจน์ให้เห็นแล้วนะครับว่าไม่ได้เป็นจริงในช่วงปีใหม่ที่ผ่านมา เพราะฉะนั้นก็อยากจะให้ ติดตามอย่างมีสติ อย่าตื่นตกใจหรืออย่าเชื่ออะไรง่ายจนเกินไป นะครับ เพราะการเชื่อให้ง่ายจนเกินไปจะกระทบต่อสุขภาพจิตของตัวเองทำให้เกิดความหวาดวิตก นะครับ แล้วก็มีการเตรียมตัวกันจนเกินเหตุครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือว่าอย่าเสพแต่ข่าวลักษณะนี้นะครับ เสพข่าวอื่นๆบ้าง ข่าวการเมืองบ้าง ข่าวกีฬาบ้าง ข่าวบันเทิงบ้าง หลายๆอย่างคละเคล้ากันไปนะครับทำให้เราจะได้ ข่าวสารต่างๆเข้ามาในตัวเราเนี่ย กันตามสมควรนะครับ ไม่ใช่ว่าเสพแต่ ข่าวนี้อย่างเดียว นะครับ แล้วก็มีโอกาสที่จะพูดคุยแลกเปลี่ยนกับ ญาติพี่น้องหรือเพื่อนฝูงคนสนิทบ้างนะครับ ว่าเขามีความเชื่อมากน้อยเพียงใดนะครับ การที่มีโอกาสได้แลกเปลี่ยนกับ คนทั่วๆไปเนี่ยนะครับ หรือคนใกล้ชิดก็จะทำให้เราได้รับฟังความคิดเห็นถึงความเป็นไปได้ต่างๆ ก็อาจจะลดความตื่นตระหนกของเราหรือว่าเพื่อนของเราลงไปได้นะครับ ถ้ามันมีความเป็นไปได้จริงๆ ซึ่งผมคิดว่าคงไม่เกิดนะครับ ก็คงต้องมีการเตรียมแผนแล้วว่าแผนหนึ่งเราจะทำอะไร แผนสองเราจะทำอะไร จะเหมือนกับกรณีของเหตุแผ่นดินไหว ในญี่ปุ่น หรือว่าประเทศที่แผ่นดินไหวบ่อยๆนะครับ เช่นว่าถ้าเกิดเหตุนี้ขึ้นเนี่ยเราจะนัดญาติพี่น้องเราเจอกันที่ไหน สิ่งสำคัญที่เราจะเอาติดตัวมีอะไรบ้าง แล้วก็วางอยู่ในที่ใกล้ตัวที่สามารถที่จะ นำออกไปได้ นะครับ แล้วก็ไปตามจุดนัดพบ แล้วก็หาสถานที่เราคิดว่าเราปลอดภัย ไปอาศัยอยู่ นะครับ ซึ่งอันนี้ก็น่าจะเป็นเหตุการณ์หรือเป็นหลักการทั่วๆไปในการเตรียมรับภาวะวิกฤต เสพข่าวอย่างมีสติ ติดตามอย่างมีเหตุผลนะครับ ทำจิตใจให้สบายๆ อย่าเสพแต่ข่าวอย่างเดียว เสพข่าวหลายๆอย่างบ้าง แล้วที่สำคัญก็คือหากิจกรรมทำนอกบ้านบ้าง หาเพื่อนคุยบ้าง ออกกำลังกายบ้าง สิ่งต่างๆเหล่านี้ก็จะทำให้เราไม่หมกมุ่นอยู่กับข่าวชนิดใดชนิดหนึ่งมากจนเกินไป เหมือนกับที่เป็นข่าวว่าชาวฝรั่งเศสหลายคนหมกมุ่นกับข่าวจนเชื่ออย่างมาก แล้วก็ไป ชุมนุมกัน อันนี้ก็ว่าเป็นความเชื่อที่เกินเลยนะครับ แต่ในกรณีเช่นนั้นผมว่าอาจจะมีความเชื่อเรื่องของลัทธิอะไรบางอย่างเข้ามา มีส่วนผสมไม่ควรเชื่อกันมากๆจนขนาดนั้นนะครับ มันเราก็เราตามข่าวไปแล้วก็ตามอย่างมีสติ สำคัญที่สุดเลยครับ คือคำว่า keyword คือมีสติ นะครับ อย่าตกใจจนเกินไปนะครับ